สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติก่อตั้งขึ้นในปี 2540 ก่อตั้งขึ้นตามพรบพัฒนาระบบมาตรวิทยาแห่งชาติ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2541 ปีนี้ก็ครบ 22 ปี หน้าที่หลักของสถาบันก็คือทำการวัดในประเทศให้ถูกต้อง ทำให้การวัดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยถูกต้องและได้รับการยอมรับจากนานาชาติ การที่คุณจะกำหนดมาตรฐานได้ การที่คุณจะสามารถบอกได้ว่าอะไรมีมาตรฐาน มันต้องมีการวัดเกิดขึ้น คือการวัดเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะมีการผลิตสินค้าด้วยซ้ำไป มันคือการออกแบบ มันคือการกำหนดว่าสิ่งเหล่านั้นจะมีขนาด มีรูปร่าง มีส่วนประกอบอย่างไร มันจะมีส่วนประกอบเท่าไหร่ เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราทำการวัด และนั่นนะคะคือความสำคัญของมาตรวิทยา สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเราวัดได้ถูกต้อง นั่นก็คือว่าเราสร้างได้ถูกต้อง เราสร้างได้ดี ดีตามมาตรฐาน มาตรฐานคือเกณฑ์ แต่มาตรวิทยาเป็นตัวที่ไปพิสูจน์ว่ามันเป็นไปตามเกณฑ์นั้นไหม มาตรฐานมันไม่ได้กำหนดขึ้นมาลอยๆ มันกำหนดขึ้นมาบนข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ แล้วข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์เหล่านั้นก็มาจากการวัด ถ้าคุณวัดไม่ได้ คุณกำหนดมาตรฐานไม่ได้ ก็ไม่มีอะไรที่มันจะเป็นไปตามมาตรฐาน ในการทำงานที่จะทำให้มันเกิดผลสัมฤทธิ์ไม่มีใครสามารถทำงานคนเดียวได้ โดยเฉพาะในระบบเศรษฐกิจขนาดใหญ่ หลักๆเนี่ยเราก็จะทำงานร่วมกับหน่วยงานที่ค่อนข้างจะหลากหลาย มันขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของสิ่งนั้นคืออะไร อย่างเช่น โครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพของประเทศ ซึ่งโครงสร้างพื้นฐานเนี้ยมันจะประกอบไปด้วยเสาหลักอยู่ 5 เสา ซึ่งมาตรวิทยาก็คือเสาหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานนี้ ถ้าเราต้องการที่จะทำให้โครงสร้างพื้นฐานนี้นะคะมันแข็งแรงแล้วมันสามารถที่จะรองรับกระบวนการใดๆก็ตามในประเทศได้เนี่ยนั่นก็หมายความว่ามาตรวิทยาก็ต้องทำงานร่วมกับเสาอื่นๆ เพื่อจะนำมาซึ่งความแข็งแกร่งของโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพ สมอ สวทช กรมวิทยาศาสตร์บริการ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทย อย.กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ จะมีห้องปฏิบัติการทดสอบและสอบเทียบทั้งของภาครัฐและเอกชน ในการที่เราจะมีโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพ จะต้องมีทั้งเรื่องของมาตรฐาน ทั้งเรื่องของการวัด หรือเรื่องของมาตรวิทยา ทั้งเรื่องของการรับรองระบบงาน และมีการตรวจสอบและรับรองเนี่ย ขออนุญาตอธิบายในลักษณะนี้นะคะ อย่างเช่นว่าข้าวหอมมะลิไทยเนี่ย ถ้าจะส่งไปขายเข้าไปที่ยุโรป ยุโรปตรวจสอบ DNA ของข้าว เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานเรื่อง DNA ข้าว ข้าวของไทยที่จะเข้ายุโรปทุกเม็ดถูกตรวจสอบสีข้าว นั่นก็หมายความว่าจะต้องมีการกำหนดมาตรฐานสีของข้าวนะคะ ก่อนที่จะมีการกำหนดมาตรฐานต้องมีการไปลองวัดดูก่อนว่าข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยจะต้องมีความขาวแบบไหน ถึงจะถือว่าเป็นข้าวหอมมะลิที่ดี DNA บริสุทธิ์ของข้าวหอมมะลิไทยเป็นแบบไหน เมื่อวัดเสร็จแล้วค่ะถึงเอาไปกำหนดเป็นมาตรฐาน เมื่อกำหนดเป็นมาตรฐานแล้วก่อนที่จะเอาสินค้าเข้าไป ก็จะต้องเอาไปตรวจอีกทีว่าสีของเม็ดข้าว DNA ของข้าวเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ ในการกำหนดมาตรฐานนะคะ มันก็มีการวัดเข้าไปเกี่ยวข้อง ในกระบวนการตรวจสอบและรับรองทำการทดสอบว่าสินค้ามันเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ เพราะฉะนั้นในกระบวนการที่เขาจะตรวจสอบสินค้านะคะเขาก็ตรวจสอบสินค้าผ่านการบอกคุณสมบัติ เพราะฉะนั้นในกระบวนการตรวจสอบและรับรองเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของการวัดเข้าไป มาตรวิทยาหรือการวัดเนี่ยค่ะมันเข้าไปอยู่ในกระบวนการทางด้านคุณภาพในทุกขั้นตอน ในกระบวนการที่มาตรวิทยาทำเนี่ยบางทีเราก็ต้องไปอ้างอิงกับมาตรฐาน และในสิ่งที่มาตรวิทยาทำเราก็ต้องการการรับรองระบบงานเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานของเราประเทศไทยของเรานะคะองค์การต่างๆเนี่ยไม่สามารถทำงานของตัวเองตามลำพังได้อีกต่อไปนะคะเราต้องเข้ามาช่วยกันทำงานบูรณาการร่วมกันทุกๆองค์ประกอบของโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพอะค่ะสำคัญไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีการทำงานร่วมกัน โดยมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการยกระดับคุณภาพของสินค้าและบริการในประเทศของเราเนี่ยค่ะให้ทัดเทียมกับต่างประเทศ เราก็จะส่งออกคุณภาพเหล่านี้ไปยังต่างประเทศ เราก็จะมีความเชื่อมั่นค่ะว่าสิ่งที่ดีอะยังไงก็ขายได้ยังไงก็แข่งขันได้ หลังโควิดสภาพเศรษฐกิจของโลกเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่ยังจะเป็นกำลังหลักของเศรษฐกิจไทย ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม ในการบริโภคที่มันเป็นการบริโภคที่จำเป็นเนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องดำเนินไปอยู่ มันก็จะมีในส่วนของอุตสาหกรรมอาหาร หรืออุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสุขภาพเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่สถาบันมุ่งพิจารณาอยู่ว่าเราจะสามารถเข้าไปสนับสนุนได้อย่างไร ข้อมูลส่วนหนึ่งที่เราได้รับจากทางอุตสาหกรรมอาหารตอนนี้ค่ะก็เริ่มมีความต้องการว่าอุตสาหกรรมอาหารถ้าหากจะส่งออกไปต่างประเทศ ต้องสามารถที่จะแสดงให้เห็นว่าในกระบวนการผลิตนั้นมีการติดตามมีการตรวจสอบว่ามันปลอดจากเชื้อไวรัสไอโคโรนาสิ่งที่ต่างประเทศต้องการในที่นี้นะคะเขาต้องการกระบวนการที่จะมาพิสูจว่าทั้งกระบวนการนี้ปลอดเชื้อมีกระบวนการที่มีการติดตามอย่างต่อเนื่องและเป็นวิทยาศาสตร์ ถ้าหากว่าเราทุกคนสามารถที่จะรักษาคุณภาพของสินค้าที่เราผลิตขึ้นมาได้ แล้วในขณะเดียวกันเราก็จะสามารถส่งสินค้าไปขายอย่างต่างประเทศ นอกจากว่าสินค้าไทยหรือผลไม้ไทยหรืออาหารไทยเนี่ยจะอร่อยแล้วยังปลอดภัยด้วย ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถขายผลิตภัณฑ์หรือขายสินค้าของเราได้ในราคาที่สูงขึ้น มีคนที่ยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าของเรา แล้วเขาก็ยังจะภูมิใจด้วยว่าเขาได้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าไทย